อย่ามีมั่นมากประจนในฝูงคนมัธยมหักหัวปากตัดต่อให้สาวหลงไหลหักสุดใจยิงขนาดมีอำนาจดังพญากินเมืองเงินคำเนื่องมากล้นด้วยอำนาจพระมนต์กูจึงสวดที่ย่ายโอมสัมปติสาวาหุมนี่เป็นบทต้นที่เพิ่นขึ้นเพิ่นอ้างเอาคุณพ่อคุณแม่เพิ่นบ่ได้ว่ากูจะเส้นคุณปู่ขึ้นมาคำคุณยาเขามาคุณเพิ่นบ่ได้ว่า อย่าไปถามหาอีกจักเทียเด้อบาดนี้เอาเท่านี้ละเอาแต่ซื้อพ่อซื้อแม่เด้อเอามาเฮ็ดทำแล้วดียังไงพ่อแม่ดีกับเรายังไงพ่อแม่ช่วยเหลือเรายังไง นั่นแหละคือสิ่งดีพ่อแม่เป็นรักที่บริสุทธิ์เป็นรักที่ไม่มีความเสียแซงเป็นรักที่ไม่ต้องจ้างเป็นรักที่ไม่เป็นรักที่ ออกจากใจเขาจริงๆ พ่อจบป สี่ แต่ส่งเรียกแต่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 ส่งลูกให้จบปริญญาตรีพวกคุณคิดว่ายังไงว่าเขามีความรักกับพวกคุณขนาดไหนเสื้อผ้าอาภรณ์บ้านที่อยู่ทุกๆอย่างพ่อแม่มอบให้ทั้งหมดนั่นเป็นความรักใครมีอยู่แล้วไม่ตกต่ำ กตัญญูด้วยจะดีไม่ใช่เขียนแล้วไปด่าไปทอไปโกงพ่อโกงแม่เหมือนเดิมอันนั้นคุณครูก็ไม่ช่วย คุณอาถรรพ์ก็ไม่ช่วยพิษณุมนต์เพิ่นก็บ่ซอยเพิ่นบ่ได้ปึกเด้อเทวดาเพิ่นมีตาเบิ่งอยู่ผู้ใดหักพ่อหักแม่อีหลีบ่อ่านั่นล่ะไปชี้ไว้ข้านเว้าซะมีล่ะเก็บข้อ เอานี้ถ้ากูเจ็บข้อ
เดี๋ยวผมเอาไว้ศาลาผมเลยครับ
ครับ
มอง
เขาบอกว่าบูชาไปแล้วเนี่ยอ่าต้องมี
มีคนหนึ่งมีประสบการณ์เห็นเขามาบอกว่าใส่เข้าไปแล้วเถียงพ่อปั๊บเถียงแม่ปั๊บสร้อยกระเด็นขาดแตกเลย
การการใช้ยังไง อืม
เนี่ยความศักดิ์สิทธิ์มีปานนั้นพุ่นเด้อ่า ฉะนั้นแล้วจึงควรรัก จะรักผัวจะรักเมียจะรักลูกจะรักขนาดไหนแต่จะยืมอย่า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 ลืมรักพ่อรักแม่พ่อแม่นี่สำคัญแต่ท่านตายไปแล้วหาใหม่ไม่ได้เด้ อย่างมีแม่บุญธรรมก็แค่แม่บุญธรรม มันไม่ใช่แม่จริงๆพ่อบุญธรรมพ่อเลี้ยงก็เป็นแค่พ่อเลี้ยงมันไม่ใช่พ่อจริงๆความรักมันต่างกันกำเนิดมันต่างกันทราบสภาวะโดยธรรมมันต่างกัน
อืม
ใครทุกคนมีทุกข์หมดแหละทุกข์นี่เป็นของจริงพระพุทธเจ้าว่าทุกข์มีสองอย่างหนึ่งทุกข์โดยสภาวะ ก็คือการเกิดแก่เจ็บตายสองปกิณกะทุกข์ทุกข์เกิดจากความผิดหวังทุกข์เกิดจากความพลัดพรากทุกข์จากการเสื่อเรียกผู้ถือทุกข์จากการโรคหักมันเป็นปกิณกะทุกข์หมด ทุกข์พวกนี้มันเกิดขึ้นกับตัวสัตว์อยู่แล้วมันเกิดของมันอยู่อยู่แล้วมันไม่หายไปหรอกแต่ถ้าเราเข้าไปอยู่กับมันให้มันได้มีสติมองว่าเออสิ่งพวกนี้ไม่ใช่มีแต่เราใครใครก็ทุกข์ใครใครก็เจอ มีไหมคนไม่เคยร้องไห้ มีไหมคนไม่เคยยิ้มหัวเราะ ไม่มีมันเป็นธรรมศาสตร์อยู่แล้วของมันนี่ถ้าเราเรียนรู้เข้าไปกับมัน ธรรมะก็คือธรรมดาเนี่ยธรรมดาก็คือธรรมชาติเนี่ยนะธรรมชาติก็คือเกิดทุกอย่างถ้ารู้ธรรมะรู้ธรรมชาติรู้ธรรมะ ตถาคตสรรเสริญคนพวกนี้การพระพุทธเจ้าขนาดพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วยังคิดถึงพระมารดาผู้คลอดบุตรผู้คลอดท่านเพียงเจ็ดวันแล้วตายนำไปเทศสอนกันอยู่ทั้งดาวดึงสาจงเกิดจนเกิดเป็นพระอภิธรรมเท่าสุมือนี่พุนาพระคุณบ่หน่อยนะเมืองสังกัสสาประเทศอินเดียยังมีหม่องประตูขึ้นอยู่เท่าสุมือนี่นะครับบ่แม่นบ่อ่างมง่ายบ่แม่นบ่หลอกลวงชี้กันบ่กันบ่เสียชี้เชียงบินไปเมืองพูนเด้อเมียงกัสสะลาดพิหารไปเบื้องเสาที่พระเจ้าอโศกราชเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้หม่องพระพุทธเจ้าลงจากสวรรค์พุ่นคักบ่คักเอาเฮ็ดเบิ่งเด้อพากันพิจารณาเบิ่งเอาถ้าจะทำก็อ่า จิตที่ให้ใจที่เป็นกุศลก็เลี้ยนเชิญสละหรือใครจะร่วมบริจาคกับวัดด่านเพียงก็เลี้ยนเชิญเลยนะครับเด้อเอาสามีเรานี้
พระอาจารย์คะได้เห็นว่าพระอาจารย์จะทำแค่เพียงเก้าพันดอกเหรอคะพระอาจารย์
เอานี้เอานี้ถอดคุกเมีย ใช่ตามเสียงไทยได้เพียง เก้าพัน ดอก
อืม
คนประเทศไทยหกสิบล้านคนได้เพียง เก้าพันคนเอาแม่คันซ่าอยู่มั้งเจ้า
เก้าพันดอก <laughs> ตอนนี้เปิดให้บูชาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ
อ่า ไปพันแล้วนี่นี่ได้พันดอกแล้วก็สร้างพระองค์หนึ่งได้พันดอกก็สร้างพระองค์หนึ่งได้พันดอกก็สร้างพระองค์หนึ่งถ้าได้เก้าพันคือได้ปั้นพระเก้าองค์คนที่ได้ร่วมบุญก็ได้ร่วมปั้นพระด้วยได้จารึกชื่อพ่อชื่อแม่ตัว
เอาไปพัน อ๋อ อืม
มันบอดีอยู่บ่ตั้งแต่ผู้ร้องผัวอื่น มุเจ้าก็เขียนอยู่ตัวซื้อพ่อซื้อแม่เจ้าของเพียงบ่อยากเขียนตัวนี้แม่นบ่สั่น
เว้ย
อ่า
ถูกต้องเลยค่ะพระอาจารย์สาธุค่ะ
เอา ไปนี้ แก้ว
แก้ว
อืม